สาม สั่งไปนะครับได้พร้อมเบเบดและสายชูดไปเลยครับต่อมานะครับตัวนี้ครับเป็น Leon Core ครับ บี เอ็กซ์ หนึ่งห้า นะครับดูงานจริงกันก่อนนี่ของมันจูคิง ต่อด้วยนี่ครับ ux ศูนย์หนึ่ง นะครับ dan blaster นะครับเป็นของหน้ากาก X X คุสึท่าโจมตีของเขาคือ เจาะคู่แข่ง งานนี้นะครับเป็นของแบรนด์ บี เอ็กซ์ นะครับน้องๆดูได้เลยแบรนด์นี้พี่รับประกันสินค้าตรงปกเหมือนจริงทุกอย่างนี่ครับพี่จะเอา Samurai saber นะครับปะทะกับ dan blaster สายโจมตีกับสายป้องกันมาเจอกันจะเกิดเป็นโกโก้คัน
ตุ่ม
สองซ้ำ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึง โอ้โห โอ้โห
ถ้าไม่ใช่
dan blaster ใช้ท่าไม้ตายนะครับ เจาะล่างแหลกเป็นโกโก้คันเลยนะครับคนดู โอ้โห อย่างโหด ใครที่สนใจนะครับก็ไปกดได้เลยครับชนะกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคนละแมตช์เอาเป็นว่าคู่นี้เสมอกันนะครับโหดทั้งคู่อยากได้เบเบนะครับไปกดที่ตะกร้าล่างซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับพี่บอกเลยว่าราคาไม่ถึงร้อยได้ไปงานตรงปกแน่นอนครับ